สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอามีนามีเคล็ดลับดีๆมาแชร์นะคะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาดูแลผิวก็จะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยโมไม่ค่อยได้พักผ่อนแล้วก็รู้สึกว่าร่างกายตัวเองเนี่ยค่อนข้างโทรมแล้วก็ผิวพรรณเนี่ย เริ่มจะดูแบบแห้งกร้านอะไรแบบนี้นะคะแต่โมมีตัวช่วยค่ะวันนี้เพิ่งจะมีเวลานะคะก็เลยมาแนะนำให้รู้จักกันอันนี้นะคะคือครีมโสมมะพร้าวนะคะอันนี้เนี่ยโมจะบอกว่า love มากเพราะรู้สึกว่าตอนนี้คือใช้ตัวเดียวแล้วจบเลยนะคะผิวนุ่มชุ่มชื้นเต่งตึงลดรอยแตกลายต่างๆได้ดีมากไม่ต้องใช้ตัวอื่นเลยค่ะมันไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะแล้วมันก็สามารถ boost ผิวเราได้ดีราคาไม่แพงนะคะทุกคนอย่าเพิ่งสงสัยกระปุกนี้นะคะ290 บาทนะคะขนาด500 กรัมเลยนะคือมันคุ้มมากสีนะคะน่ารักสดใสมากเธอมันไม่เป็นอันตรายอะไรใดๆรับรองว่าปลอดภัย 100% นะคะเวลามีนาทามีนาก็ทาแบบนี้เลยอันนี้เรื่องจริงเลยทาให้ดูเลยเห็นไหมมันหายเข้าไปเลยอะดูแต่ผิวเราก็ยังจะมีความเงาอยู่แล้วที่สำคัญกลิ่นหอมมากทุกคนไปลองใช้ดูกระปุกหนึ่งคือคุ้มมากจริงๆมัน500 กรัมแล้วแบบ290 บาทเองอะมันเกินคุ้มมากเลยนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาดูแลตัวเองเนี่ยแนะนำเลยค่ะกระปุกนี้กระปุกเดียวหรือถ้าใครนะคะบำรุงตัวเองอยู่แล้วทุกวันเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยก็เข้าไปเสริมสร้างเซลล์ในชั้นผิวของเราเนี่ยให้แข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นฝากไว้ด้วยนะคะครีมโสมมะพร้าวตัวนี้นะคะอามีนารับรองว่า ดีจริงๆและทำให้ผิวเราสวยใสขึ้นได้มากเลยค่ะ